เอาใบนั้น
อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกทุกท่านเลยนะครับผมนะครับก็วันนี้ครับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็พ่อทองแหล่นะครับบางท่านเม้นมาบอกผมว่า อาร์มทำไมไม่ถ่ายเลขคุณพ่อทองแหล่มาให้ดูเลขคำนวณ คุณพ่อทองแหล่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับวันนี้วันที่สิบห้านะครับค่ำคืนของวันที่สิบห้าพรุ่งนี้เลขออกแล้วนะครับผมนะครับแต่ก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับกับท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม
บ่
ทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมและอาร์มพล Channel นะครับผมนะครับไปกดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูเลขคำนวณคุณพ่อทองแหล่นะครับจะออกมันยังไงผลมายังไงไม่ว่ากันนะครับผมนะครับซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยเข้าเข้าเข้าอะไร
เข้าเจ็ดสาม
อะไร เจ็ดสามงวดที่แล้วให้เข้านะครับแต่วันนี้ มาขอโชคขอลาภกับคุณพ่อทองแหล่ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยคุณพ่อทองแหล่ว่าจะเห็นยังไงแบบไหนอะไรกันยังไงโอเคครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ดีจ้ะ
เป็นไหนเนาะที่นี่
อันนี้ละมืออื่นละครับโชคลาภของพี่น้อง
ฮะ อืม
ด้วยละมืออื่น
มือนำมาได้ นะครับ อ่านี่แหละครับผม
มีงวดที่แล้ว
ในของงวดอันนี้คืองวดที่แล้วนะท่านผู้ชมนะที่คุณพ่อทองหล่อคำนวณได้นะ นี่ที่คำนวณมาครับผมนะครับมีเจ็ดสามมั่งกั้งเลยนะครับผมนะครับงวดที่แล้วนะครับอ่ะ วันนี้นะครับผมจะขอดูของงวดวันที่สิบหก มีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนี้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะเออเขาว่าเขาเขาว่ากันไปด้วยครับ
เอาใบใด
ฮะ
เอาใบใด
ใบได้เบิดได้เบิดถูกถูกใบ
เอาใบหนึ่ง
อ่าที่พอวงกลมไปไป
อืม อืม
วงกลมไป
บัว
เอาใบนี้ก็ได้
บ่งอก
อ่า
นี่เอาอันนี้น้ำ
เอาโอเคเอา
บ่งอก บ่งอก
ใบนี้เนาะ
อืม
อ่าพอไม่มีค่าทำกันละ
อืมอืมอืม
อ่าโอเคครับ นี่นะครับผม งวดของวันที่สิบหกมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมนะครับกับเลขคำนวณคุณพ่อทองแหล่นะครับไม่ไม่ใช่ว่าโอ้ยหนุ่มอ้าม ทำเอาทำไมเอามาเยอะจังอย่างงู้นอย่างนี้คือเขาคำนวณสูตรของเขาได้มาอย่างนี้นะครับผมนะครับ
ให้เลือกเอาคันเลือกเอาแต่ตัวมัก
เออ ว่าที่คำนวณมาแล้วว่าตรงกับท่านหรือเปล่าตรงกับท่านฝันไหมตรงกับท่านที่ไปเกี่ยวกับคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็มาวัดกันไปว่าเออมันตรงกันเนาะอะไรอย่างนี้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับผมนะครับ มีสิบหกมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าเลขคำนวณนี้ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มีหกสี่เก้า เจ็ดห้าศูนย์ แปดหกหนึ่ง เก้าเจ็ดสองศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่สองศูนย์ห้าสามหนึ่งหกสี่สองเจ็ดนะครับ แล้วก็มีเลขสองตัวนะครับผมมีแปดสี่มีเก้าห้ามีศูนย์หก มีหนึ่งเจ็ดมีสองแปดมีสามเก้ามีสี่ศูนย์มีห้าหนึ่งมีหกสองนะครับ แล้วก็ขยับเลื่อนขึ้นมาครับผมนะครับแกบอกว่าวงนอกนะครับผมอ่า เออมันก็วงนอกจริงๆแหละเพราะเพราะแกวงวง วงกลมไปด้านนอกนะครับผม <laughs> เอาตลกอีกแล้วนะ
วงนอกวงนอก วงนอก
<laughs> เอาเขาก็
วงนอกกับวงนอกเลยอ่ะ
แม่น
ก็ก็วงนอกจริงๆนะเออ
วงนอกเรียกนี่
ถ้าถ้าถ้าวงในมันก็ต้องวงในอีกนี่
อ่าวงนอกเรียกอยู่เนาะ
<laughs> เออนะครับผม
มีอยู่นอกเลย
วงนอกมีสามศูนย์สี่มีสี่ศูนย์หกมีศูนย์หกสามนะครับผมนะครับ อ่านะครับผมคือเลขคำนวณคุณพ่อทองแหล่นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับผมอ้าววันนี้เรามาไม่โดนนะ เราเอาแบบ
มากมากเข้าเดียว
มาคราวเดียวนะครับ
เพราะว่ามืออื่นแล้วมันใกล้มือละ
แมนท่านผู้ชมเอ้ย
เดี๋ยวเสียเวลา
แมนครับผม
เสียเวลาท่านผู้ชม ไปให้
อ้าว คุณพ่อทองหล่อมีอะไรฝากท่านผู้ชมบ้าง
ขอให้โชคดีทุกคนมืออื่นก็ร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อ
อืม ครับผมโชคดีด้วยท่านผู้ชมเด้อ
พี่น้องเอ้ย ไปนอนหลับฝันดีฝันว่า
อืม
มันออกเด้อตัวใดก็จัง
อ่ะ บัดที่นี่ ไอ้เลขบัดที่นี่เลขผู้ขุนหารกะที่ว่าเห็นกันคักกันดังๆคักๆนี่ก็ขอขอบคุณเด้อท่านผู้ชมเลยกะอย่าว่ากันเด้ออ่าก็ขอพอหน้าให้มันออกกันเนาะนะพ่อเนาะ
ทุ่มเลยจี
โอ้ยแมน
เออเดี๋ยวกับว่านุ่มอามตายอีกแล้วบ่ออกตามเคยกับบ่แม่นนะครับท่านผู้ชมคือเฮาเห็นแบบนี้ เราดูแบบนี้ทำแบบนี้
เนี่ย
คือเห็นในถ้วยแก้วแบบนี้ อ่าอะไรก็ก็ประมาณนี้เอาเท่าที่เห็นนะครับผมนะครับอย่าว่ากันนะครับผมนะครับโอเคครับ
โอ้
ฮะ
ขันแม่นขันแม่นเขาผู้ขุนหารนั่นแหละความสุข
โอ้ยคักเลย
ความสุขอันยิ่งใหญ่ของของหนุ่มอาม
ดังขนาด
แมนครับผมอ่ะ
ดังดังพุ่งเลยเลย
แมนโอเคครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อน
ดังทั่วประเทศเลยเลย
นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะต้องละสโลแกน
ขอให้โชคดีทุกท่าน
โอเคครับผมนะครับสวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับผม
ดีได้ฮะ